ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงวันนี้พบกันประจำ วันอังคาร วันที่แปด เดือนที่หก ในหัวข้อเรื่อง ขาวอย่างหิมะ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม อิสยาห์บทที่หนึ่ง ข้อที่สิบแปด พระยาเวห์ตรัสว่า มาเถิด ให้พวกเราสู้ความกันถึงบาปของเจ้าเป็นเหมือนสีแดงเข้ม ก็จะขาวอย่างหิมะ ถึงมันจะแดงเหมือนผ้าแดง ก็จะเป็นอย่างขนแกะ อิสยาห์บทที่หนึ่ง ข้อที่สิบแปด พี่น้องคะ พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเจ้าและปราศจากความบาป ถึงกระนั้น พระองค์ก็กลายเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปที่ถูกถวาย เพื่อความบาปของโลกพระองค์ทรงเข้ามาแทนที่ความบาปของเราบนไม้กางเขน เพื่อที่เราจะเข้ามาแทนที่ความชอบธรรมของพระองค์ พระธรรมในข้อนี้เปิดเผยอยู่ใน สองโครินธ์บทที่ห้า ข้อที่ยี่สิบเอ็ด นะคะ เนื่องจากผลของสิ่งที่พระเยซูทำ เราจึงได้รับการป่าวประกาศว่า บริสุทธิ์และปราศจากตำหนิต่อหน้าพระบิดา เราสามารถยืนในการทรงสถิตของพระเจ้าได้อย่างกล้าหาญ โดยปราศจากความรู้สึกผิด ความต่ำต้อย หรือการถูกกล่าวโทษ ความจริงคือพระเจ้าไม่ถือโทษสิ่งใดต่อคุณ สำหรับพระองค์แล้วคุณสมบูรณ์เหมือนพระเยซู เพราะว่าความชอบธรรมของคุณคือความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์ พี่น้องคะ ลองนึกภาพตามนี้ดูนะคะ เจ้าชายผู้น่าอัศจรรย์กวักมือเรียกให้คุณไปร่วมงานเลี้ยงของเขา ในขณะที่คุณสวมผ้าขี้ริ้ว สกปรก และมีกลิ่นเหม็น และไม่อยากเข้าไปใกล้เขาหรือแขกของเขา เนื่องจากหน้าตาที่สกปรกของคุณ เขาส่งสัญญาณให้คุณเข้ามา และเปิดประตูห้อง จัดเลี้ยงให้ด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น เมื่อสังเกตเห็นความลังเลของคุณ เขาก็ขอร้องให้คุณมาอีกเพื่อที่เขาจะได้แนะนำคนอื่นๆในห้องโถงให้รู้จักคุณ แต่คุณปฏิเสธคำเชิญด้วยท่าทีที่หดหู่ ในที่สุด เจ้าชายก็พูดว่า ฉันรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไร ฉันจะไม่ทำให้คุณอับอาย เชื่อใจฉันได้ไหม หลังจากนั้นคุณก็ไว้วางใจในคำพูดของเขาและเข้าไป อย่างไรก็ตาม คุณยังไม่สามารถจินตนาการว่าตัวเองจะปะปนอยู่กับคนที่สะอาดและไร้ที่ติเช่นนี้ได้อย่างไร พี่น้องคะ เมื่อรู้ถึงความคิดของคุณแล้ว เจ้าชายจึงพูดว่า ตอนนี้เมื่อคุณได้เชื่อแล้ว ลองมองดูตัวเองอีกครั้ง เมื่อคุณทำเช่นนั้น ทันใดนั้นคุณก็สง่างาม และไม่มีที่ติเหมือนเจ้าชาย และคนอื่นๆในห้องนี้ คล้ายกับความชอบธรรมของคุณในพระเยซูคริสต์ ในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อที่หนึ่ง พระคัมภีร์กล่าวว่า เพราะฉะนั้นเมื่อเราถูกชำระให้ชอบธรรมโดยความเชื่อแล้ว เราจึงอยู่อย่างสงบสุขเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า ทางพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้านะคะ ไม่น่าแปลกใจที่พระองค์พูดไว้ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบเอ็ดอีกว่า คุณได้รับการชำระล้าง ทำให้บริสุทธิ์ และพิสูจน์ว่าชอบธรรมในพระนามของพระเยซูเจ้า และโดยพระวิญญาณของพระเจ้าของเรา ตอนนี้พระองค์ได้ทำให้คุณเป็นหุ้นส่วนของพระองค์ในการนำผู้อื่นเข้าสู่ชีวิตแห่งความชอบธรรมที่น่าอัศจรรย์นี้ เพื่อสัมผัสถึงสันติสุขและพระสิริแบบเดียวกับที่คุณมีในพระองค์ ฮาเลลูยา อย่าเก็บไว้กับตัวเองเท่านั้นนะคะ ขอบคุณพระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับความชอบธรรมของพระองค์ ในตัวข้าพระองค์ ซึ่งทำให้ข้าพระองค์มีความสามารถ ในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง และทำตามน้ำพระทัยของพระองค์เสมอ ข้าพระองค์เกิดผลแห่งความชอบธรรม ทำการงานแห่งความชอบธรรม และสำแดงความดีของพระองค์ต่อโลก ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยกับเราว่า พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเจ้าและปราศจากความบาป พระองค์ได้ถวายชีวิตของพระองค์เองเป็นเครื่องบูชาไถ่บาปให้แก่โลกนี้ และนี่คือผลที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทำให้กับเรา และผู้ที่เชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า ประกาศว่าชีวิตของผู้นั้นบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิต่อหน้าพระบิดา เราสามารถยืนในการทรงสถิตของพระเจ้าได้อย่างกล้าหาญ โดยปราศจากความรู้สึกผิด ความต่ำต้อย หรือการถูกกล่าวโทษ ความจริงก็คือพระเจ้าไม่ถือโทษสิ่งใดต่อคุณ สำหรับพระองค์แล้วคุณสมบูรณ์เหมือนพระเยซู เพราะว่าความชอบธรรมของคุณคือความชอบธรรมของพระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องคะ พระเจ้าไม่ทรงปรารถนาที่จะประณามและทำลายประชากรของพระองค์ พระองค์ทรงเสนอการให้อภัยและการยกโทษอย่างครบถ้วน ให้หากพวกเขาแต่กลับใจ ละทิ้งความชั่ว มุ่งมั่นกระทำสิ่งที่ถูกต้อง และเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์ การให้อภัยของพระเจ้ามีพร้อมสำหรับทุกคนที่แม้ว่าจะได้ทำบาป แต่ได้สารภาพบาปของพวกเขากลับใจใหม่ และยอมรับการชำระจากพระเจ้า โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์นั้น พี่น้องคะ โดยทางพระคริสต์ในพระคริสต์และกับพระคริสต์ผู้เชื่อจึงได้รับพระปัญญาจากพระเจ้า และมีประสบการณ์กับความชอบธรรม การชำระให้บริสุทธิ์ และการทรงไถ่ ตราบใดที่เรายังร่วมอยู่กับพระคริสต์ พระคริสต์ก็ทรงเป็นแหล่งพระพรทั้งปวงสำหรับเรา และในทุกวันของเรา พระองค์ได้ทำให้คุณเป็นหุ้นส่วนของพระองค์ ในการนำผู้อื่นเข้าสู่ชีวิตแห่งความชอบธรรม ที่น่าอัศจรรย์นี้ เพื่อสัมผัสถึงสันติสุข และพระสิริแบบเดียวกับคุณที่มีในพระคริสต์ด้วยนะคะ วันนี้พระคำของพระเจ้าได้เปิดเผย และหนุนใจให้เราอย่าเก็บไว้กับตัวเองเท่านั้น แต่ให้เราเป่าประกาศถึงการงานที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ และสำแดงความดีของพระองค์ต่อโลกนี้ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้านะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์